วันนี้นะครับเราเปิดบ้านสนามสามอ่าวสเตเดียมชนะสมุทรปราการ เอฟ ซี ไปสองประตูต่อหนึ่งครับขอสัมภาษณ์โค้ชเราพอใจแค่ไหนครับกับสกอร์แค่สองประตูต่อหนึ่งในวันนี้
เออยังไม่ค่อยพอใจครับเพราะว่าจริงๆมีโอกาสได้หลายลูกอย่างน้อยก็น่าจะสักสามหรือสี่ที่ว่าเอาขี้หมูขี้หมานี่ต้องได้เพิ่มอีกสักสองที่ว่าโอกาสจ่อๆที่ที่ได้ยิงแล้วไหนจะชนคานด้วยอะไรด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายแต่ว่า เอ่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็พูดตามตรงเลยว่าเราซ้อมเกมรุกหนักมากเราซ้อมเกมรุกหลายวันมากซึ่งซึ่งวันนี้ก็เห็นผลว่ามันมันได้ผลกับกับกับในสนามจริงแต่ว่ามันขาดแค่เพียงการจบสกอร์ที่มันแน่นอนแค่นั้นเองซึ่งตอนนี้ก็คงเป็นเรื่องของสมาธิที่เด็กก็ต้องปรับอีกทีหนึ่งก็ก็คงต้องไปปรับอีกเรื่อยๆครับเพราะว่ามันเป็นมันมีทุกอาทิตย์ก็จะมีจุดที่มันผิดพลาดมีจุดที่ต้องแก้ไขก็เอาไปปรับอีกอย่างเช่นเดียวกันในส่วนของกองหลังที่วันนี้เรา เสียประตูจากลูกฟรีคิกอีกอีกหนึ่งครั้งซึ่งก่อนหน้านี้เราได้วางแผนมาอย่างดีขึ้นกระดานมีทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองหมดแต่ว่าก็มีจุดผิดพลาดเพียงแค่นิดเดียวแค่สมาธิสั้นๆเนี่ยนั่นเองก็ต้องเอาไปแก้อีกก็ไม่เป็นไรครับก็อาทิตย์หน้าก็เอาใหม่เพราะเราพรุ่งนี้เราจะเดินทางไป จันทบุรีเพื่อไปลงทีมอุ่นเครื่องกับจันทบุรีที่ที่เมืองจันทร์นะครับแล้วก็จะเดินทางต่อไปที่ตราดเลยก็ลงเตะกับตราดวัน วันพุธ ก็คิดว่าคงจะต้องไปแก้ไขจุดบกพร่องกันในในเกมที่จะลงทีมกับ ตราดเอ่อกับจันทร์อีกทีหนึ่งครับครับ
สำหรับความพร้อมนัดต่อไปนี่สภาพนักเตะของเราตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์ดีไหมครับ
ตอนนี้เอ่ออย่างอาทิตย์นี้โทบี้เนี่ยไม่มีชื่อเพราะว่าเขา เจ็บมา สองสาม วันแล้วเพิ่งมาซ้อมได้แค่วันพฤหัสซึ่งสภาพร่างกายเนี่ยไม่ถึงแล้วก็เอ่อยังไม่รู้ว่านิ้วเท้าที่เจ็บเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างซึ่ง ซึ่งเอ่อแต่ว่าวันสองวันเนี่ยเขาเริ่มซ้อมได้ก็คิดว่าช่วงสัปดาห์หน้าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ก็ต้องดูรายอื่นอีกเช่นโด่งก็ข้อเท้าบวมจากจากตอนซ้อมแล้วก็ยังไม่รู้ว่าวันนี้มีใครเจ็บอะไรบ้างเดี๋ยวต้องต้องดูอาการอีกทีนึงว่ายังไงตอนนี้คือยังบอกไม่ได้แล้วก็บวกกับรายชื่อของผู้เล่นที่ถูกแบนกลางสัปดาห์ซึ่งก็ต้องรอทางศูนย์แจ้งแจ้งชื่อมาอีกทีก็ก็ก็คิดว่าโดยส่วนส่วนมากไม่มีปัญหาอะไรครับก็พร้อมจะใช้งานได้ทุกคนมีบางคนก็ป่วยบ้างนิดๆหน่อยๆเป็นเป็นตามธรรมดาก็หมุนเวียนกันไปครับทีนี้
วันนี้ครับแฟนประจวบทุกคนก็ดีใจกับสามแต้มนะครับที่ว่าได้วันนี้ครับสำหรับนัดต่อไปก็วันพุธนี้นะครับเราจะไปเยือนตราดนะครับ ท่านใดที่สนใจจะไปก็ติดต่อมาได้ที่ท่านคิงนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับโค้ช
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ